แต่ประเด็น fake news จากกัมพูชายังไม่จบคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่ประเด็นเดียวนะครับ ยังมีอีกอันหนึ่งที่มีการอ้างอิงข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานด้านทุ่นระเบิดของกัมพูชาเองบอกว่ามีการตรวจพบวัตถุระเบิดทางอากาศชนิด MK-84 ตกใส่บ้านเรือนของประชาชนกัมพูชาแล้วก็เอาภาพมาโชว์ด้วยนะเขาบอกว่าเนี่ยแหละคือผลจากการโจมตีทางอากาศโดยเครื่องบิน F-16 หรือว่า Gripen ของไทย เรื่องนี้ก็ไม่ใช่ความจริงอีก วันนี้ทางด้านศบ.ทก.ชี้แจงครับศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าปฏิบัติการทางอากาศของฝ่ายไทยเนี่ยคือเราเข้าเป้าหมดนะครับแล้วเราเข้าสู่เป้าหมายทางทหารเท่านั้นเราไม่โจมตีพลเรือนฮะเราปฏิบัติตามหลักการปกป้องอธิปไตยและการป้องกันตนเอง พลอากาศโทประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศบอกว่าตั้งข้อสังเกตนี้คุณผู้ชมดูภาพสิ คือระเบิดที่กัมพูชาเขาเอามาโชว์เนี่ยดูสภาพนะฮะเก่าแล้วลักษณะมันก็ชัดเลยว่าถูกขุดขึ้นมาจากใต้ที่พักอาศัยของประชาชน มันเป็นไปไม่ได้ครับที่มันจะมาจากปฏิบัติการทางอากาศ F-16 Gripen ของเราในช่วงที่ผ่านมา คือสภาพสนิมลองดูครับอันนี้ไม่ใช่ของกองทัพอากาศไทยอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าลูกระเบิดที่กองทัพอากาศเราใช้เนี่ยใหม่และสมบูรณ์มากเราไม่ได้ขึ้นสนิมขนาดนี้นะครับ ดูจากภาพแล้วเนี่ยเส้นรอบวงโดยประมาณและความยาวคาดว่าจะเป็นลูกระเบิดอากาศขนาด 2,000 ปอนด์แบบตะวันตกที่มีใช้ทั่วไปสภาพความลึกวางขนานกับพื้นไม่เหมือนกับการทิ้งจากเครื่องบินลงมานะครับแล้วลักษณะมันก็เห็นชัดจากภาพเนี่ยครับมันเหมือนถูกขุดขึ้นมาจากใต้ที่พักอาศัยเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เห็นเนี่ยมันจะมาจากปฏิบัติการทางอากาศของไทยในช่วงที่ผ่านมาครับ